เอ ซี แอล เจ็บทีปิดเทอมยาว เอ ซี แอล ก็คือมันเป็นเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นก็คือปลายของกล้ามเนื้อ ที่บางคนก็จะเรียกคำว่าเอ็นไขว้หน้า คือพวกนักบอลเนี่ยเวลาเขาจะเตะอะไรพวกเนี้ยเขาจะใช้ไอตัวเส้นเอ็นอันเนี้ยใช้งานที่ค่อนข้างเยอะ ปัญหาของการบาดเจ็บเนี่ยมันถูกฉีกออกจากกันไอการฉีกออกจากกันคือแรงที่เขาเตะออกไปข้างหน้านะครับ คือกระดูกชิ้นล่างเนี่ยออกไปด้านด้านหน้า และกระดูกข้างบนนะครับมันถูกบิดออกจากกัน คือมันเหมือนถูกฉีกออก ซึ่งอันนี้มันเป็น action ที่เจอบ่อยเลยนะครับของการจะเตะฟุตบอลนะครับหรือว่าการวิ่งวิ่งไปแล้วหยุดแบบเฉียบพลัน พวกนี้มันก็จะมีการบิดที่เกิดได้บ่อย หรือว่าโดนเสียบก็เลยเป็นเส้นเอ็นที่เกิดการบาดเจ็บได้บ่อย แล้วพอเจ็บทีก็แทบจะปิดเทอมครับ คือบางคนเข้าใจว่ากระดูกหักเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันใช้เวลาในการน่าจะแบบซ่อมแซมนานจริง ๆ กระดูกหักเนี่ยแปดอาทิตย์มันจบแล้ว แต่เส้นเอ็นน่ะปัญหาคือเส้นเอ็นมันจะมีความเหนียว เวลามันฉีกแล้วอ่ะมันจะไม่ได้แบบกลับมาติดแน่นทนนานยืดหยุ่นดีเหมือนเดิมไม่ใช่ครับ เวลาซ่อมแซมโดยเฉพาะคนอายุเยอะมันจะแข็งพอแข็งความยืดหยุ่นไม่ดีเนี่ยก็เจ็บๆออดๆแอดๆเป็นทีแล้วก็ส่วนใหญ่กลับมาไม่ค่อยได้ครับส่วนเรื่องที่เห็นว่าทำไมนักฟุตบอลต่างประเทศพอเวลาเป็นพวกเนี้ยเหมือนกลับมาได้ง่ายกว่าเนี่ยคือจริงๆมันก็คือวิทยาการของการรักษานะครับคือก่อนอื่นเลยเราต้อง early detection เราต้องรู้ได้เร็วเคยสังเกตไหมครับนักบอลเนี่ยพอนั่นเสร็จปั๊บทำไมเขาต้องรีบไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ พอเขาจะไปดูเลยว่าเออไอการบาดเจ็บมันแค่ไหนมันมียังไงบ้างนะของเมืองนอกเขาจะรู้ไงครับว่าอันเนี้ยมันต้องรีบรักษาต้องรีบอะไรรีบไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ รีบแก้ไขครับส่วนใหญ่ก็ต้องผ่าตัด